นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
โอ้เขามาคำจักหน่อยครับอาจารย์
แม่น
เป็นตาท่านมาเนาะนี่น้อยนี่เนาะ
ท่าน
ฮะ
น้อยพิเศษ ปกติพี่ท่าน สามน้อยท่าน
โอ้น้อยที่สี่ออกแล้วบ่น้อยแรกออกแล้วบ่ครับ
น้อยแรกออกไปแล้ว
อ๋อ
26
26ถือบ่ครับมือนี่
ถือแล้ว
ถือแล้ว
51มือซ้อนเหรอ
บู๊ย มือว่านนี่เล่าให้หนึ่งอีหยังครับ 0104ออก704
104 แม่น
คือว่ามีฮอต FC ถูก3ตัวก็มีบ่ครับ
แม่นถือ3ตัวก็มีโทรมาเอาหมายเลขบัญชีเมื่อกี้นี่
ครับ
สงสัยรวบรวมมาได้แล้ว
โอ้ลืมครับผมพอดีมี FC เพิ่นฝากมาอยู่ดิ
ครับ
อัน หลายมือแล้วล่ะเพิ่นได้น้อยน้ำพระอาจารย์
ครับครับครับ
ครับ บาดนี้ก็ ผมเอ่ยลงในกลุ่มให้เพิ่น
แม่น
ครับเพิ่น ได้แต่ว่า แนวเพิ่นซื้อบ่หลายเนาะกับผู้ละ5
ครับ
บาท10 บาท2 บาท3 บาทอะไรจังซี่นะก็มีมาอยู่ดอก300
ครับกะ
<laughs> แต่ว่าผมเอาใส่ให้มันเต็มมันสิได้เป็น500ซะว่าอาจารย์
สาธุ สาธุสาธุ
คือว่าค่าอาหารแมวมือละ400
แม่น
โอ้ยซื้อจังไดแมวหลายปานใดครับนี่
อยู่นี่6อยู่นี่6 7 8ข้างใต้อีกหมู่หนึ่งพูดอีกหมู่หนึ่ง
โอ
ตาบอย้
ย
ถ้าเจ้าใส่สอบมาปล่อยเขาก็จำเป็นต้องได้เลี้ยงเขาเป็นพระขาบ่ได้
ต้องเลี้ยงเอาอย่างเดียว
แต่ต้องเลี้ยงเอาอย่างนี้บ่เห็นว่าเขาเต็มคู่กับปะทู ต้องยามมื้อแลงค่ำซ้ำนี่ต้องย่างเลาะเกียเด้ เลาะเกียอ้อมมันลงไปอยู่น้ำยาพุ่นก็มีหมู่หนึ่ง
เลาะ ย่างเลาะเพื่อจะให้อาหารแมว
แม่น
อ๋ออันปะทูซื้อมา5 6ไอ้แพ็คหั่นเอามาให้แมวบ่นั่น
มาให้แมว
โอ้ยคือบ่ให้หัวอาหารมันสิถูกบ่ถูกกว่าปลาทูบ่ครับ
หัวอาหารโลละ50
บู๊ยปานนั้นบ่ครับ โอ้ยผมเหงื่อไหลเลยล่ะคันว่าจังซั่น
แม่นอีหลีเด้อเดี๋ยว ว่าสิไปบ่ทู่ไม่เบิ่งย่านมันว่าเว้าเลย
โอ้โอ้ยโอ้ยจังได๋ปลาทู
มื้อละ15แพ็ค
15แพ็ค
แม่นจังเที่ยก็ได้แพ็คละ30จังเที่ยก็ได้แพ็คละ35จังเที่ยก็ได้แพ็คละ25อยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
นี่แต่ก็ยาวนี่มีแต่แมวเห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมา
<laughs> แมวนี่ประมาณ20ตัวได้ป่ะครับ
ไก่
เลย20อีก
เลย
หมาอีก
มาอีก
10กว่าตัวเท่าที่ผมเห็นอยู่นี่
แม่นมาเศร้าเลยพุ่นน่ะ หมาก็ยังใครอยู่พาเพิ่นเลี้ยงซอยอยู่
ครับ
อันแมวผมมีผู้เลี้ยงซอยได้แมว
เอาลืมครับพระอาจารย์ครับสาธุอนุโมทนาเด้อครับผมเอา
สาธุสาธุ เอาเฝ้าให้เพิ่นเบิ่งแม่หาน้อยเพิ่นสิบ่ทัน
โอ้
อาจารย์ถึกแล้วเด้ออาจารย์ถึกแล้ว
มือนี่มาแล้ว
มา
เอาเดี๋ยวให้เบิ่งห้าน้อยก่อนครับเลขรัฐบาลเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อครับเด้อเมื่อวานนี่เขาเล่าเนาะครับเนาะ
ขีดก้นขีดท้ายเพิ่นได้2442
ขีดตัวเน้นบ่ครับ
ตัวนี้ 2442
อ๋อ เอาเดี๋ยวผมบอกก็ได้เน้น2442เลยครับเด้อฮานอยมื้อนี้ครับ18มีนา
เนียน
แต่ว่า26นี่ออกไปแล้ว
26 ออกไปแล้ว
ออกอันอีหยังก่อนอัน
สภกิจ
ฮานอยฌาปนกิจ
เนียน
<laughs> ออก26ไปแล้วครับผม
ถืออาจารย์ก็ถือแล้ว
26ออกไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่า โอ้ถ้ามือใดถ้างวดใดมือใดที่มันแตกตั้งแต่น้อยแรกนี่มันจะไล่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 กันไปโลดดิ
แม่น
มือนั่นผมจำได้ว่ามีมือหนึ่ง ออก4เทือ
ออก4เที่ย
มีอยู่ครั้งหนึ่งแหละออก4เทือเลย
แม่น
51มือแล้วมันบ่ครับนี่
51มื้อแล้ว สุดก่อนได้14มื้อโยมมันเบาให้ก็เลยเศร้า
ครับ
นั่นบ้าบัด FC YouTube เพิ่นโทรมา
ครับ
ว่าบ่ต้องเศร้าล่ะอาจารย์เอ้ยคันเศร้าก็บ่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดดอก
อย่าบ่ต้องอันนี้คือถ้าสมมุติคือยังถ้ายังบ่ต้องเว้าถึงเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างก่อนเอาเรื่องอาหารหมากับอาหารแมวนี่ให้ผ่านไปซะก่อนครับอาจารย์
<laughs> แต่ละมือละมือนี่ติ
แม่นถ้ามื้อละ400นี่บ่น้อยเดะ
ครับมือละ400นะ
ตั้งแต่เฮ็ดงานค่าแรงก็มื้อละ 300 นึงดิ
ว่าบ่ซั่นก็ไปถามเมืองร้านขายปลาทูร้านแม่นุ่ม
ครับ
บินบาทแล้วยังมื้อเช้านี่สิขี่รถไปซื้อมื้อ500กว่า500กว่าสู้มื้อเลย ร้านขายปลาทูในบ้านทอนเนี่ย
โอ้ยนี่แหละผมว่าสาเหตุที่ปู่เพิ่นมาให้ฮานอยแตกซุมื้อซุมื้อนี่บ่สิเป็นลาวนี่
เพราะได้อาหารแมว
เพราะอะไรอาหารแมวนี่ล่ะ
มื้อคืนก็ได้ลาวมื้อวานก็ได้ฮานอยเดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็มาได้ฮานอยอีก
ครับ ครับคันสิเอาแตะข้าวเปล่าๆให้กินมันบ่กินดิแมว
บ่เหลียวเบิ่งแล้วโอ้ย
ครับหมานี่ยังเพราะว่ามันบางตัวมันก็กิน
คันเฮาบ่เลี้ยงไว้เบิ่งเลี้ยงแล้วมันได้กินสมบูรณ์มันเบิ่งงามอยู่
ครับ
นั่นก็นั่งขาวๆมองแม่งให้เบิ่ง
ครับ
นั่นก็คือคนนี่ล่ะตาเหลี่ยมมองๆแม่งๆ
ครับ โอ้จังไดก็ อัน ต้องหาหมอมาฉีดยาให้มันเด้ครับเพราะว่าคันมันหลายแล้วแฮ่งสิมาออกลูกอยู่นี่แฮ่งสิหลายไปหนาดิ
แม่นแม่น
ครับ เอานี่ก็แนวทางฮานอยนำเสนอให้เบิ่งแล้วพระอาจารย์มานี่ในส่วนของเลขรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนาะเลขธูป363เฉียดแต้มเดียว
เฉียดแต้มเดียว
โอ้ย มานี่เลขฝัน187
187
ออก873 <laughs> เลขธูปออกมาใส่กัน
บ้าเนาะ
จังว่าอุ้ยผมว่า
เดี๋ยวได้ นั่นว่านั่น
มัน
มื้อนี้แนวทางเฮาบ่ทันได้มีเนาะ เอาจังซี่เฮาขอปู่บุญมีเนาะ
อ๋อบ่ทันได้ฝันบ่ครับมื้อนี้
บ่ทันได้ฝัน
ผ่านมา2คืนแล้ว
แม่น
บ้าเลขฝันบ่จังบ่ทันมีเนาะครับเนาะ
มันบ่ได้มี
เอาก็ เอาจังซี่ก็ได้ครับขอปู่เพิ่น
ขอปู่เพิ่นซะ
ครับเดี๋ยวผมสิไปจุดธูปขอปู่ได้เพราะว่า
เอา
เลขธูป ที่ขอปู่ฤาษีบุญมีนี่ก็ งวดว่างหันเนี่ย ก็ถือว่าเฉียดเนาะ
เสียด
แต้มเดียว
เสียด
แต่ว่างวดก่อนหน้าที่ผ่านมาถูก
ถูก
งวดก่อนเนาะครับ งวดก่อนนี่ถูก
25
แม่น
25
ครับออก52 งวดนั้น
โอ้บอก ผมก็ยังแค้นบ่ได้เศร้าดอกว่าเขาเจ้าใจ บ่อยู่อื่นอยู่ไกลว่าอยู่บันแดงแล้วมันบ่เป็นตาเว้า
ครับ ครับเอาเดี๋ยวจังใดกระสั่นกะสิขออนุญาตบาดค่ำปู่ฤาษีบุญมีเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
ขออนุญาตเพิ่นจุดธูปขอโชคขอชัยฝากตอน FC นะครับอาจารย์
แม่นแม่นเออ
บัดนี้ก็เอาเดี๋ยวผมก็สิลองไปจุดธูปเบิ่งครับผม
เอา เออไปผมมึงเนี่ย
ครับ เอาเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นบ่ทันฝันเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะ ขอปู่ฤาษีบุญมีให้ครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู่ฤาษีบุญมีนี่จุดธูปเนี่ย ให้ว่าหลายๆงวดครับได้กับปู่นี่แหละครับเลขธูปที่จุดขอปู่นี่แหละแอดเคยมาจุด ก็เคยถูก นะครับจุดประมาณ4เทื่อนี่แหละครับตั้งแต่เคยมาจุดเนี่ย ถูก2เทื่อ อีก2เทื่อนี่เฉียดครับ จังว่างวดนี้กะจังใดกะ สิขอเพิ่ง บุญบารมีปู่อีกลองเบิ่งอีกจักงวด นะครับหาเทื่อมีบุญวาสนาน้ำกัน นะครับหาเทื่อปู่เพิ่นโผดเพิ่นผายนะครับเอาจังใดกะ รอสักแป๊บหนึ่งครับผม ครับผมแอดก็ได้จุดธูปไปแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้ก็ธูปไหม้หมดแล้วครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเลขธูปที่ขอปู่ฤาษีบุญมีไว้ครับผม
อ๋อบ่ได้ยินผมซื้อเรื่อง
ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อนี่ก็คือปู่ฤาษีบุญมีครับผม นะครับปู่ฤาษีบุญมีนะครับที่เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภ3ตัวแตกก็เคยให้ครับ นะครับ
เอาสามตัวมันออกแล้วเลย
ธูปกำลังจะหักครับผม
ไปได้ไปได้
904ครับ
เอา
904ครับผม เป็นจังไดเนาะเลขสวยครับเลขงวดนี้ เลขตัวนี้ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามครับผม904ครับ เอา จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้ครับเด้อลองเบิ่งว่างวดนี้ปู่เพิ่นจะโปรดจะผายบ่ครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยที่อาจารย์เพิ่นจุดดับได้363นะครับออก73ครับแต่ว่างวดนี้ครับ มือนี้มาครับอาจารย์บ่ทันฝันครับแอดก็เลยขออนุญาตอาจารย์ว่าให้จุดธูปแน่ นะครับ ขอ เพิงผ้านะครับขอเพิงบุญบารมีปู่ฤาษี นะครับ ลองเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะโปรดจะผายเพิ่นจะ เป็นจังไดเนาะ นะครับ904หรือ409ครับผมเลขง่ามมากๆครับผม904ครับผม เอาเดี๋ยวจังไดกะ
ตาเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เนาะแอดกะสี
เนาะ
ฝากตอนไว้ซ้ำนี้ครับผม นะครับจังไดกะลอง เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับ นะครับรอเบิ่ง อีกจัก4-5มื้อนะครับว่าอาจารย์เพิ่นจะฝันบ่แล้วก็จะมาใกล้กับเลขตัวนี้บ่นะครับเนาะ คลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ